อรุณทอแสง เพราะความแข็งแรงภายใน อรุณ
ความสุขอันเกิดจากการทำสมาธินั้น หาประมาณค่ามิได้ อริยทรัพย์อันหาประมาณค่ามิได้ เกิดจากการทำสมาธิ สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา หกสิบแปด วัดชัยภูมิวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ขอแจ้งข่าวอันเป็นมงคล แก่ท่านที่สนใจการปฏิบัติธรรมสมาธิ หลักสูตรครูสมาธิ รุ่นที่ ห้าสิบ เปิดรับสมัครแล้ว ขอเชิญชวน ชาวอำเภอเมือง อำเภอบ้านเข้า อำเภอหนองบัวแดง อำเภอคอนสวรรค์ และอำเภอใกล้เคียง มาเรียนหลักสูตรครูสมาธิ รุ่นที่ ห้าสิบ ปัญญาสโม มุทุตา ความอ่อนโยน เรียนสมาธิอย่างง่าย ได้ผลไว มีหลักการที่ชัดเจน เป็นระบบ มีขั้นตอน สถานที่เรียนสะดวกสบาย มีอุปกรณ์การเรียนครบครัน เรียนฟรี มีอาหารกลางวันฟรี มาเรียนสมาธิกันเถอะนะคะ หลักสูตรครูสมาธิ โดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสินโท ท่านได้รับการถ่ายทอดหลักสัมมาสมาธิ จากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงปู่กงมาจิรปุญโญ มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระกรุณาดุจห้วงมหรรณพ ทรงจำแนกแจกธรรม เพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์ เพื่อรู้ตามศีลสมาธิปัญญา ขอเชิญท่านที่สนใจ สมัครเรียนสอบถามรายละเอียดได้ที่ สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา หกสิบแปด วัดชัยภูมิวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า หก หก โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด แปด และโทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า หก เก้า หลักสูตรครูสมาธิ รุ่นที่ ห้าสิบ ปัญญาสโม มุทุตา ความอ่อนโยน เปิดเรียนทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ขอเชิญทุกท่าน ร่วมพิธีปฐมนิเทศพร้อมกัน ในวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย พลังจิตนั้นท่านเปรียบเหมือนกับบุญวาสนาบารมี มันจะไปรวมกันอยู่ที่พลังจิต เมื่อพลังจิตเติบโต บุญวาสนาบารมีก็เติบโตตามไปด้วย ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสินโท ท่านกล่าวไว้ว่า ประโยชน์ของสมาธิมี สิบสอง ประการคือ หนึ่ง ทำให้หลับสบายคลายกังวล สอง กำจัดโรคภัยไข้เจ็บ สาม ทำให้สมองปัญญาดี สี่ ทำให้รอบคอบก่อนทำงาน ห้า ระงับความร้ายกาจ หก บรรเทาความเครียด เจ็ด มีความสุขพิเศษ แปด ทำให้จิตใจอ่อนโยน เก้า กลับใจได้ สิบ เวลาสิ้นลมพบทางดี สิบเอ็ด เจริญวาสนาบารมี สิบสอง เป็นกุศล สมาธิเปลี่ยนชีวิต กลั่นใจให้เป็นสุข สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา หกสิบแปด วัดชัยภูมิวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ยินดีต้อนรับทุกท่าน มาเรียนหลักสูตรครูสมาธิ รุ่นที่ ห้าสิบ ปัญญาสโม มุทุตา ความอ่อนโยน เป็นกุศล บุญกุศลเกิดขึ้นได้ไม่ยาก ด้วยบุญสำเร็จอันเกิดจากการทำสมาธิ มาเรียนสมาธิด้วยกันนะคะ